รู้สึกว่าสิ่งที่เรา ใช่สิ่งที่เราปฏิบัติสิ่งที่เราลงมือทำน่ะ มันเป็นของจริง คนที่คนที่เขาเขาลงมือทำไปแล้วแล้วเขาปฏิบัติแล้วเขาบอกต่อเขาส่งสัญญาณเขาให้เป็น ให้เป็นความรู้ จะธุรกิจหรือไม่ธุรกิจนั่นแอลไม่ได้มุ่งแอลแอลไม่ได้เจตจำนง พูดถึงแต่แอลกำลังจะบอกว่า ทุกทุกครูครูบาอาจารย์ ทางโลก ใช้คำว่าทางโลกนะ เขาทำเขาใช่กฎแรงดึงดูดทุกคนเลย แล้วแล้วบางบางท่านใน The Secret ก็ มีช่องเป็นของตัวเอง มีช่อง แห่งการให้ องค์ความรู้จากสิ่งที่ ทำ หนึ่งอ่าอย่างแอลอยู่แต่แอลจำชื่อไม่ได้หมดนะอันนี้บอกตรงๆไม่ต้องมาแอบว่ารู้รู้แล้วจำแล้วแม่นไม่รู้ไม่ได้จำว่าชื่ออะไรแต่รู้ว่ามาจาก The Secret มีช่องของแต่ละคนแต่ละท่านให้ความรู้แพร่สารขยาย แล้วบอกต่อให้ลงมือทำ ไม่เขาเรียกว่า เอาไปปฏิบัติเอาไปลงมือทำเอาไปใช้ประโยชน์ ช่องของแอลช่องเนี่ย เป็นช่องที่อิสระเสรี ดูช่องไหนไม่ได้ให้มาช่องนี้ ไม่ได้สนอกสนใจว่าใครจะทำอะไรรู้แต่ว่าสิ่งที่แอลทำแอลมีผลลัพธ์แอลมีหลักฐานแอลนั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะหลักฐาน แล้วมันยิ่งทีขึ้นเรื่อยๆมันยิ่งทดสอบอารมณ์แอลขึ้นเรื่อยๆและแอลก็รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดกำลังทดสอบว่า แน่แน่แน่เขาเรียกว่าอะไร เจ๋งจริงหรือเปล่าแน่จริงหรือเปล่าไปไปรอดหรือเปล่า ยังอยู่ได้ไหม เขาเรียกว่าทดสอบ สมรรถนะถ้าเป็นรถก็ต้องบอกว่าสมรรถนะยังโหลดแล่น แข็งแรงแข็งแกร่งดีอยู่หรือเปล่า แอลคลิกแอล แอลไฮแอลเป็นเปอร์เช่หรือว่ารัมโบกินีนะ แอลไม่ได้ ไอที่แอลขับอยู่ทุกวันนี้ก็เบนเปิดประทุนนะ เพราะฉะนั้นแอลไม่ได้รู้สึกสะเทือน และกำลังบอกว่าดูช่องไหนไม่ได้ให้มาช่องนี้ช่องนี้เป็นช่องหลัก เพราะแอลรู้ว่าและแอลก็รู้อีกนั่นแหละว่า ถูกถูกความโอ้ทำไมวันนี้มันเป็นพลังแบบนี้เนาะ บอกไม่ถูก ไม่นึกนึกก็ที่คิดก่อนที่จะกดไลค์เนี่ยต่างจิตต่างใจ กับทำไมมันพูดเรื่องนี้ไม่รู้เนี่ยรู้สึกร้อนมากๆเลยครับตัวเองนะตอนนี้นะร้อน ต้องบอกว่า แสดงว่า แน่นอนแน่นอนแล้ว แอลโดนทดสอบอารมณ์ พระเจ้าในตัวกำลังทดสอบอารมณ์ เพราะว่าทุกอย่าง เขาเรียกว่าทดสอบ แต่แอลบอกตรงนี้เลยนะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอก ช่องนี้แอลมีช่องส่วนตัวช่องไหนจะเป็นยังไงไม่รู้ เดินเสถียรโฉดช่วงชัชวาลผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากขึ้นในทุกๆวินาที ดูตรงไหนไม่ได้มาช่องนี้นะจ๊ะ แอลอยู่ตรงนี้จนลมหายใจสุดท้าย เพราะว่ายิ่งความรู้มันมากองค์ความรู้มัน มันหนุน แล้วมันรู้ รู้จนรู้คำคำเนี่ยวันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะคุยเรื่องนี้เลยแต่ทำไมมาพูดเรื่องนี้ได้ ต้องบอกให้รู้ว่าพระเจ้าในตัวเราน่ะ เราคือความสมบูรณ์แบบ แอลพูดอย่างนี้ได้เพราะแอลรู้สึกเช่นนี้และแอลระลึกรู้เช่นนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาจริงๆมันไม่เกี่ยวกับศาสนา มันอยู่ที่การระลึกรู้ แล้วถ้าเข้าถึงจริงๆจะรู้ว่าทุกสิ่งอย่างเกิดจากความคิด และทุกๆศาสนาสอนให้รัก รักโดยไร้เงื่อนไขสอนให้มีความสุข จะมีจากไหนมากมายทุก เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร จำแนกแบ่งแยกทวีปโลก แต่ทว่าศูนย์รวมคือรักไร้เงื่อนไขมันคือความสุขของโลกโลกสรรเสริญโลก แผ่ขยายแผ่สานในด้านของความสุข การหลุดพ้น รู้ล้อมรวมโดยการหลุดพ้นล้อมรวมโดยคำว่า สบายจิตสบายกายสบายใจมันไม่มีอะไรที่กังขากับคำคำนี้เกี่ยวกับความรักที่ไร้เงื่อนไข และเราก็คือความสมบูรณ์แบบ